ไทยแลนด์ทำถึงท่าอากาศยานไทยแจกตุ๊กตาหมูเด้งต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นไวรัลในหมู่ต่างชาติอยากได้น้องหมูเด้งกันเป็นแถวใครได้ไปแล้วถือว่าเป็น rare item เลย ก็เนื่องด้วยเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เนี่ยผมก็ขอเอาข่าวเบาๆมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับ เพื่อให้เข้ากับธีมในการพักผ่อนในช่วงนี้เผื่อใครไม่ได้ไปเล่นน้ำและฟังคลิปอยู่ที่บ้านก็จะได้รับข่าวสารที่ใจฟูกันในช่วงเทศกาลนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้มันมีอยู่ว่าท่าอากาศยานไทยหรือ aot เนี่ยเขาได้ทำการแจกตุ๊กตาน้อนหมูเด้งเพื่อเป็นของขวัญแก่นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นะครับ โดยที่การแจกครั้งนี้เนี่ยเป็นการแจกในหลายสนามบินนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าอากาศยานไทยนะครับได้แก่สนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองสนามบินเชียงใหม่ สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายสนามบินภูเก็ตสนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งตุ๊กตาน้อนหมูเด้งที่เขามาแจกเนี่ยก็ไม่ใช่น้อนหมูเด้งธรรมดานะครับแต่เป็นหมูเด้งที่ใส่เสื้อลายดอกสงกรานต์ซึ่งทาง aot เนี่ยเขาก็ได้เอามาแจกในจุดสายพานรับกระเป๋าเพื่อให้นักท่องเที่ยวหยิบไปเป็นที่ระลึกคนละตัวสองตัวนะครับ ซึ่งหลังจากคลิปและภาพบรรยากาศการแจกตุ๊กตาน้องหมูเด้งถูกแพร่ไปในโลกออนไลน์แล้วก็ทำให้มีชาวไทยและชาวต่างชาติหลายคนเลยนะครับมาถามหาตุ๊กตาน้องหมูเด้งกันเป็นแถวเพราะด้วยความอยากได้โดยที่น้องหมูเด้งที่เขาเอามาแจกเนี่ยก็น่าจะมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับจึงทำให้หลายคนบอกเลยนะครับว่าก็เพิ่งไปสนามบินมาในช่วงนี้แต่ทำไมไม่เจอตุ๊กตาน้องหมูเด้งอย่างชาวต่างชาติคนแรกเนี่ยเขาได้เข้ามาบอกว่าฉันอยากได้ตุ๊กตาหมูเด้งสักตัวหนึ่งฉันรักกรุงเทพ ความคิดเห็นถัดไปคนนี้ได้มาเสนอแนะนิดนึงนะครับโดยบอกว่าเราสามารถหยิบไปได้คนละตัวสองตัวเลยเหรอแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าสามารถหยิบไปได้เลยมันไม่มีป้ายกำกับไว้ว่าหยิบไปได้เห็นบางคนก็หยิบไป สองสาม ตัวความคิดเห็นถัดมานะครับว้าวไทยแลนด์สุดยอดจริงๆความคิดเห็นต่างชาติคนถัดมานะครับฉันไม่เคยได้สักอันเลยตอนไปเมืองไทยเมื่อสองปีก่อนอ่าถ้าเป็นตุ๊กตาน้องหมูเด้งเนี่ยเขาเพิ่งมีในเทศกาลนี้นะครับสองปีก่อนก็น่าจะยังไม่มีนะครับ ความคิดเห็นถัดมานะครับฉันอยู่ที่สนามบินเมื่อ สองสาม วันก่อนแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาแจกความคิดเห็นต่อมาคนนี้เขาน่าจะเห็นคลิปที่มีรปภยืนอยู่นะครับเลยเข้ามาคอมเมนต์ว่าถึงกับต้องเรียกรปภมาห้ามศึกไม่ให้คนมาแย่งตุ๊กตาน้องหมูเด้งกันเลยทีเดียวเหรอความคิดเห็นถัดมานะครับ โอ้ฉันอยากได้อันหนึ่งแต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วความคิดเห็นถัดมานะครับอยากได้สักอันหนึ่ง ความคิดเห็นถัดมานะครับ อยากได้สักตัว มีใครช่วยเอามาให้ฉันได้ไหม ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ฉันรักสิ่งนี้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนถัดมานะครับ ฉันมาถึงเมืองไทยเมื่อคืนนี้ และฉันไม่เห็นสิ่งนี้ในสนามบินเลย หรือว่าพวกเขาแจกจ่ายสิ่งนี้เพียงแค่หนึ่งเที่ยวต่อวัน สำหรับถ่ายวิดีโอและภาพโปรโมทส่งเสริมการท่องเที่ยว และการต้อนรับแบบไทย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันหวังว่ามันจะดีสำหรับเด็กๆนะ ความคิดเห็นถัดไปคนนี้ได้เข้ามาชมเมืองไทยนะครับ โดยบอกว่าดินแดนสีทองแห่งรอยยิ้ม ความมหัศจรรย์ของประเทศไทย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ทุกคนรักน้องหมูเด้ง ความคิดเห็นต่อมานะครับ เอโย น่ารักมาก ฉันอยากได้ ความคิดเห็นถัดมานะครับ โอ้พระเจ้า ฉันอยากได้แบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ โอ้ เจ้าตัวน้อย ฉันอิจฉาคนที่ได้ตุ๊กตาน้องไปมากในตอนนี้ ความคิดเห็นถัดมานะครับ สนามบินสุวรรณภูมิก็เคยแจกแบบนี้มาก่อนไม่ใช่เหรอ เช่นก่อนหน้านี้มีการแจกตุ๊กตาหมีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสในปี สองพันยี่สิบสี่ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ นั่นมันไม่ใช่หมูเด้ง นั่นมันก็แค่ของเล่นยัดไส้ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพ ห้าห้าห้า ความคิดเห็นต่างชาติคนถัดมาคนนี้มาแท็กเพื่อนนะครับ แล้วก็บอกว่าเราพลาดไปได้อย่างไร ความคิดเห็นถัดมานะครับ ใครก็ได้เอามาให้ฉันที อยากได้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนถัดมานะครับ ถ้าอยู่ในอินเดียสิ่งนี้จะถูกขโมย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันอยากได้สักอัน รักหมูเด้ง ความคิดเห็นถัดมาคนนี้เป็นคนเยอรมันนะครับ เข้ามาบอกว่า ขอบคุณมาก พวกเรารักหมูเด้ง ความคิดเห็นถัดมาคนนี้ได้มาชื่นชมไอเดียการแจกตุ๊กตาหมูเด้งนะครับ โดยเข้ามาบอกว่าไอเดียดีจริงๆ ความคิดเห็นถัดมานะครับ โอ้ไม่ ฉันมาช้าไปวันหนึ่ง ฉันต้องการตุ๊กตาน้อนหมูเด้ง ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันรักประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลก ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนถัดมานะครับ เสียดายมาก เพราะฉันเพิ่งลงเครื่องมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนนี่เอง ตอนขากลับฉันไม่ได้เห็นอะไรเลย และไม่ได้หยิบอะไรในสายพานกระเป๋ามา น่าเสียดาย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันรักในเซอร์ไพรส์นี้ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันอยากได้ตุ๊กตาสักตัวหนึ่ง ความคิดเห็นถัดมานะครับ ประเทศไทยยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันรักประเทศไทย ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ ที่เขาได้เห็นภาพและบรรยากาศการแจกตุ๊กตาน้อนหมูเด้ง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ท่าอากาศยานไทยหรือ aot เนี่ยเขาทำแบบนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครยังจำได้เมื่อช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีที่แล้ว เขาก็ได้ทำฮือฮาและเป็นกระแสไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โดยการแจกตุ๊กตาหมีเพื่อเซอร์ไพรส์แก่นักท่องเที่ยว และครั้งนี้ก็มาแจกตุ๊กตาน้องหมูเด้งอีกครั้ง ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าในเทศกาลหน้าเนี่ย aot เขาจะแจกตุ๊กตาอะไรให้แก่นักท่องเที่ยวเพื่อเป็นที่ระลึกอีกนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่ผมกล่าวไปทั้งหมดทั้งมวลนี้เอง ผมก็คิดว่านี่ถือเป็นไอเดียเล็กๆ ที่สร้างรอยยิ้มกว้างได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ กับตุ๊กตาน้องหมูเด้งตัวจิ๋ว แต่การสร้างความสุขเนี่ยไม่จิ๋วตามตัวนะครับ เพราะแค่การต้อนรับด้วยของที่ระลึกน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยก็สามารถเป็นไวรัลและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้ทันทีเลยนะครับ นอกจากจะเป็นของขวัญที่จับต้องได้แล้วเนี่ยน้องหมูเด้งยังกลายเป็นตัวแทนของความเป็นไทยอีกนะครับ แค่เห็นเสื้อลายดอกกับรอยยิ้ม ก็รู้สึกถึงบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและการต้อนรับแบบไทยๆได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ใครมีตุ๊กตาน้องหมูเด้งตัวนี้ที่เขาแจกเนี่ยอยู่ในมือบ้างแล้ว ก็ถือว่าเป็น rare item เลยนะครับ และสามารถเอามาอวดได้เลยนะครับ และสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เพื่อนๆไปเล่นน้ำที่ไหนบ้างแล้ว ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ การเล่นน้ำได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าไปที่ไหนสนุกเนี่ยก็บอกผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟนิวส์ ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สุขสันต์วันสงกรานต์และสวัสดีปีใหม่ไทยครับ